สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่ง เป็ดอีกหนึ่งสายพันธุ์ในฟาร์มครับ เป็นเป็ดพันธุ์บาบารี่ครับ เป็ดพันธุ์บาบารี่ ช่วงนี้ก็ เริ่มนะครับ เริ่ม ไข่อีกรอบนึงแล้วไข่อีกรอบนึงแล้วแล้วก็ เริ่มกกไข่ก็ เริ่มมีแน่แล้วครับ เริ่มไข่อยู่ ประมาณ 4-5 แม่แล้วครับ แม่ครับ บาบารี่ ชุดนี้ครับ เลี้ยงง่ายครับเป็ดบาบารี่เลี้ยงง่ายกว่าเป็ดไข่ครับเลี้ยงง่ายกว่าเป็ดพันธุ์ไข่อีก คือเขากินในหลายอย่าง ผมเลี้ยงด้วยเศษอาหารอย่างเดียวครับเป็ดบาบารี่ นอกจากลูกเป็ดลูกเป็ดก็ให้กินหัวอาหารแน่ครับ ครับ เลี้ยงง่ายโตไวครับ เป็นบาบารี่ เป็ดชุดที่หัวดำๆที่นั่นนะ ใครเคย เบิ่งช่อง YouTube ผมก็ สิพอรู้ว่าผมเอาลูกเป็ดเข้ามาในฟาร์มช่วงประมาณ 3-4 เดือนที่แล้วครับนี่ครับเริ่มใหญ่แล้ว ชุดหัวดำนี่ครับ ชุดนี้ ครับ ลูกเป็ดกะช่วงนี้เข้าตู้ฟักกะอีกประมาณ 30 กว่ามื้อครับเดือนกว่าๆก็สิออกมาก็ประมาณช่วง ปลายเดือนหน้าครับปลายเดือนหน้าใครสนใจก็ สามารถสอบถามได้ครับ สอบถามได้ หรือสิสั่งจองไว้ก่อนก็ได้ครับ สำหรับลูกเป็ดบาบารี่ นั่นเป็นพ่อแม่พันธุ์ชุดเก่าครับ ชุดเก่า ครับ เลี้ยงง่ายครับเป็ดบาบารี่ ต้านทานโรคพร้อมครับ บักใหญ่เลยครับ อายุประมาณ 3-4 เดือน หลังจากนี้ผมก็สิพาไปเบิ่ง เป็ดที่ กำลังไข่กำลังฟักไข่อยู่แล้วก็ลูกเป็ดมีอยู่ 4 ตัวครับเป็นลูกเป็ดชุดสุดท้ายเพราะว่าชุดก่อนหน้านี้ขายออกหมดแล้วครับ ชุดนี้ ลูกเป็ด บาบารี่ครับ อยู่4ตัวขายออกหมดแล้วครับเหลืออยู่4ตัว มาไข่อยู่นี่แม่หนึ่งครับ แล้วก็มาไข่อยู่ หม่องนี้อีกแม่หนึ่งครับหม่องนี้อีกแม่หนึ่ง ไข่
พร้อมเนี่ยพร้อมสู้ ไปหาเรื่องกินเหล้าเขาเลยเนี่ยหากินทีก่อน10 นาที ถ้า10 นาทีไม่น็อกเขาก็เสียเบียร์ให้เขาไงถ้า10 นาทีน็อกเขาก็ได้เบียร์แล้วก็เล่นกัน10 นาทีพอ
มาไข่อยู่นี่ แม่หนึ่งครับเป็น ลูกเป็ด บาบารี่ครับอยู่นี่แม่หนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ยังไม่ทันงอกครับไข่เป็ดบาบารี่ แล้วก็กำลังตกอยู่นี่แม่หนึ่งครับ ไข่บ้านมีเขามัน แม่หนึ่งครับ ครับอาหารที่ผมเลี้ยงเป็ดบาบารี่ครับเป็นเศษเขาครับ เศษเขา กินเศษเขาครับ ก็มีเป็ดอีเหลียงตัวผู้แน่แล้วก็เป็ดมันหลาดแน่ครับไม่กินน้ำกัน ไก่นะครับ กินอาหารเสร็จแล้วก็ มาเล่นน้ำครับ ปกติประจำอยู่บ่อนี้เลยครับเล่นน้ำอยู่บ่อนี้เลยยามมื้อคืนผมก็บ่ได้ขังครับ ปล่อยให้เขาอยู่อิสระเลยครับ หากินเบิดคืนเลยครับ เป็ดบาบารี่ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เลยครับขอขอบคุณคนที่เข้ามารับชมครับ ครับสวัสดีครับ